สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับ วันนี้มาดึกนิดนึงนะครับพอดีวันนี้พานักเรียนห้องเรียนวิเคราะห์กราฟผ่านซูมอยู่นะครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของตัว time frame week กันก่อนนะครับ week จบด้วยแท่งเขียวๆแบบนี้เนาะ นะครับ จบด้วยแท่งเขียวๆแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะของที่เรามองว่าเป็น PA นะครับ แต่ว่าเขาไม่สมบูรณ์เพราะว่าเขาไม่สามารถยืนเหนือแท่งแดงนี้ได้นะครับ ไม่สามารถยืนเหนือแท่งแดงตรงนี้ได้นะครับเขายังคงเป็นลักษณะของการที่ลงมาต่ำกว่านะครับ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ กราฟก็มีการลงมาทดสอบแนวรับ 1679 นะครับ 1679 ซึ่งวันนั้นจำได้ไหมครับ วันที่เขากลับขึ้นไปที่มีว่าเฮ้ย เรารอเล่น PA buy นะครับ เรารอให้เกิด PA buy นะครับ ใน time frame เล็กก่อน นะครับ ใน time frame เล็กก่อนที่บริเวณโซนแนวรับที่เขาจะลงมาแหละ วันนั้นมันมีรับตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด PA buy ขึ้นมาได้ระบายกลับขึ้นไปครับ ถามว่าทำไมวันนั้นถึงให้ buy กลับขึ้นไป เรามามองครับว่าโซนบริเวณตรงนี้ที่เขาเกิดขึ้นครับ ที่ผ่านมาเป็นไงครับ เขาลงมา test หลายรอบแล้ว นะครับ ที่ผ่านมาเขาลงมา test หลายรอบแล้ว แล้วเขายังไม่สามารถผ่านลงไปได้นะครับ โซนบริเวณตรงนี้เป็นในลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าเป็นในส่วนของตัว demand zone นะครับ เป็น demand zone ที่แข็งแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ เป็น demand zone ที่แข็งแรงในระดับหนึ่งเลย ถ้าเรามามองการอดีตที่ผ่านมานะครับเขาเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดูโซนบริเวณตรงนี้ครับ ว้าว แรง sell ไหม นะครับ แรง sell ชัดเลยนะครับ ในส่วนของตัวRSI ที่เราใช้ดูโมเมนตัมเป็นไงครับ แรง sell เยอะเหมือนกัน นะครับ มาเป็นทิศทางแรง sell เหมือนกันหมดเลย แต่พอเกิดอะไรขึ้นครับ พอมาถึงโซนบริเวณตรงนี้ครับ กลับขึ้นไปครับกลับ พอมาถึงบริเวณตรงนี้นะครับ กลับขึ้นไปทดสอบต้านนะครับ กลับลงมาทดสอบรับและกลับขึ้นไปเลยครับ นะครับ และกลับขึ้นไปเลย นะครับ กลับขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งโซนบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของตัว base ที่มีความน่าเชื่อถือพอสมควรเลยนะครับ พอสมควรเลยนะครับ โอเค แต่สิ่งที่มันบอกเราชัดๆเลยนะครับ ถ้าเรามองเลยนะครับ ในส่วนของตัว time frame week นะครับ time frame week นะครับ time frame week นะครับ ยังมีลักษณะของแรง sell เยอะอยู่ นะครับ ยังมีลักษณะของแรง sell เยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะดูครับว่ามันเป็นการขึ้นไปพักฐานหรือมันเป็นการกลับตัวนะครับ จะขึ้นไปพักฐานหรือขึ้นไปเป็นการกลับตัว ถ้าเขาขึ้นไปจุดที่เขาจะขึ้นไปได้คือบริเวณตรงไหนครับ 1746 1745 ครับจำได้ไหมวันศุกร์ที่พี่หมีบอกว่าตอนที่มันเกิด pin แดงอะ ใน M30 จำได้ไหมครับ ที่หมีว่าเดี๋ยวพี่หมีจะรอเข้า sell นะครับ พี่หมีอยากได้ราคาบริเวณ 45 นะครับ แต่ พี่เข้ามาไม่ถึงนะครับ ก็เลย buy พักตัวกลับขึ้นไป 4,000 จุดแล้วก็เก็บแค่นั้นแหละนะครับ ซึ่งเรามองแล้วว่าตรงนี้มันเป็นตัวที่สำคัญ ซึ่งถ้าเราจำได้นะครับ ใน week ที่ผ่านมานะครับ พี่หมีจะบอกว่าเฮ้ยการที่เราจะมองว่ามันจะ run trend ได้หรือเปล่า สิ่งสำคัญเลยครับ ให้เรามองอะไรครับ มองว่าถ้าสามารถหลุด PA sell นะครับ ต่ำกว่า 17 นะครับ 16 โทษที 1679 ได้นะครับ 1679 กับ 1688 วันนั้นมั้งถ้าพี่หมีจำไม่ผิดนะครับ มันมี 2 รับติดกันนะครับ ถ้าหลุด 1679 ได้นะครับ มันจะเป็นการ run trend ขา sell นะครับ แต่ถ้าสามารถเบรกอะไรครับ เบรก 1746 ได้นะครับ กราฟมีโอกาสที่จะเปลี่ยนทิศทางขึ้นไปเป็นขา buy นะครับ และจุด TP ขา buy เราจะมองที่ 1748 นะครับจำได้ไหม week ที่แล้วคือกรอบที่เรามองกันเนี่ย เรามองตรงนี้พี่หมีจะย้ำกับทุกคลิปเลยนะครับว่าเฮ้ยจะ break เป็น trend buy จะ break เป็น trend sell เป็นยังไงนะครับ ซึ่งถามว่าสัปดาห์นี้กราฟมีโอกาสเหวี่ยงนะครับ มีโอกาสเหวี่ยงทดสอบรับทดสอบต้านแน่นอนนะครับ กราฟผันผวนแน่นอนนะครับ แต่จะหลุดหรือไม่หลุด เดี๋ยวใกล้ๆวันพี่หมีดูให้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆวันประมาณวันอังคารเดี๋ยววิเคราะห์ให้ทุกเช้าเดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้เทหน้า sell หรือเทหน้า buy นะครับ แต่วันนี้เรามามองภาพรวมของก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ บางคนบอกเฮ้ยพอมันกลับขึ้นไปเสร็จนะครับ กลับขึ้นไปเสร็จมาถึงตรงนี้เสร็จโอ้จะ buy ต่ออ๋อไม่ครับเขาขึ้นไปทดสอบต้านใหม่แล้วก็กลับลงมานะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องระวังนะครับ ในการเทรดเนาะนะครับ เราไม่เทรด time frame week แต่เรามองลักษณะของภาพรวมของสิ่งที่มันจะสามารถเกิดขึ้นได้ก่อนนั่นเองนะครับ ถัดมาครับ มาดูในตัวส่วนของตัว time frame day นะครับอ้อตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ จุดที่เราเฝ้าระวังนะครับ ตรงนี้เป็น supply zone ที่แข็งแรงนะครับ เป็น supply zone ที่แข็งแรงเลยนะครับ เขาอาจจะขึ้นมานะครับ อาจจะไม่ผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือจุดที่เราจะเฝ้าระวังนะ ถ้าไม่ผ่านนั่นแสดงว่าอะไรครับ time frame week จะสร้างกรอบ sideway ใหม่ครับนะครับนะอันนี้คือภาพรวมของตัว time frame week นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ เราไม่ได้เทรด week เราไปดูใน time frame ถัดมาครับ ก็คือในส่วนของตัว time frame day นะครับ ขอหดกราฟนิดนึงนะครับ ขอหดกราฟนิดนึงนะครับ time frame day ครับ เกิดเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ <coughs> เกิดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือเป็นลักษณะของตัว PA buy นะครับ PA buy นะครับ เส้น RSI เป็นไงครับ พอมาถึงโซน 30 เสร็จปุ๊บนะครับ พอมาถึงโซน 30 เสร็จ เกิดเป็น PA แท่งนี้ขึ้นมานะครับ แท่งนี้เป็นการลักษณะของการที่เราเรียกว่าส่งเสริมแรง buy นะครับ กราฟก็ยืนเหนือขึ้นมาได้ครับ จุดเฝ้าระวังครับ ตอนที่เขามา test EMA 150ไม่ใช่ EMA 150โทษที RSI 150 อันนี้คือโซนเฝ้าระวังนะครับ ว่าเขาจะผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้าเขาผ่านไปไม่ได้ขึ้นไปไม่ได้เขาจะกลับลงมาใหม่นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame day นะครับ มันยังไม่ลักษณะบ่งบอกว่ามันมีทิศทางขา buy 100%เขายังไม่สามารถยืนเหนือ1เส้น 150 EMA 150 ได้นะครับ ยังไม่สามารถยืนเหนือได้นะครับ มันอาจจะเป็นการขึ้นไปทดสอบต้านอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะกลับลงมาใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ คราวนี้จุดที่เราเฝ้าระวังนะครับ ถ้าวันจันทร์กราฟไม่มี gap เนาะกราฟไม่มี gap นะครับ เรารอเขาลงมาถึงบริเวณนี้ ถ้าเขาเกิดเป็น PA buy ขึ้นไปนะครับ เรา buy กลับขึ้นไปได้นะครับ เรา buy กลับขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้าเขาไปถึงตรงนี้เสร็จเขาไม่สามารถผ่านได้ เกิดเป็น PA sell ลงมา เราสามารถ sell กลับลงมาได้นะครับ เราสามารถ sell กลับลงมาได้เนาะนะครับ เราสามารถ sell กลับลงมาได้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว time frame day กราฟก็ยังฟ้องว่ามีในลักษณะของแรง sell ที่ชัดเจนนะครับ ถ้าเราดูลักษณะของเทรนที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเราดูลักษณะของเทรนที่เกิดขึ้น ดูในส่วนของลักษณะของ RSI ที่ทำนะครับ ยังเป็นลักษณะที่สนับสนุนแรง sell อยู่นะครับ การขึ้นมาอาจจะเป็นการขึ้นมาทดสอบต้านนะครับ ถ้าเขาเบรกตรงนี้ขึ้นมาได้ว่ากันอีกรอบหนึ่งครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับ ถ้าเขาเบรกขึ้นมาได้นะครับ นะครับ ถ้าเขาเบรกขึ้นมาได้นะ ถ้าหลุด 1746 ได้นี่คือ TP แรกที่เขาจะขึ้นมาครับ 1784 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู time frame day ในที่มีแนวรับแนวต้านเนาะพอดีหาไว้แล้วนะครับ ตอนสอนสดหาพร้อมนักเรียนนะครับอ่ะมาดูครับในส่วนของตัว time frame day นะครับ สิ่งที่เขาขึ้นมาตรงนี้นะครับเขาติดอะไรครับเขาติดบริเวณแนวต้านตรงนี้ เห็นไหมครับ ติดบริเวณกลุ่ม sideway ตรงนี้ไม่สามารถผ่านได้นะครับ โซนบริเวณตรงนี้คือจุดที่พี่หมีรอเขาอยู่แต่เขาไม่มานะครับ รอเขาอยู่แต่เขาไม่มา ถ้าวันจันทร์กราฟไม่มี gap นะครับ หรือกราฟมี gap นะครับ ขึ้นมาชนบริเวณ 1745 นะครับ และเกิด PA sell กลับลงไป เกิด PA sell กลับลงไป เรา sell ได้นะครับ รอขึ้นมาใกล้ๆต้านนะครับ sell ตรงนี้นะครับ จุด TP แรกครับ 1719 นะครับ 1731 นะครับ TP ของขา sell นะ ในกรณีที่เกิดเป็น PA sell นะครับ แต่ถ้ากราฟทะลุขึ้นไปเลยนะครับ เกิด gap ทะลุขึ้นไปเลย รอครับ รอเขาย่อลงมาแล้วเราก็ buy ใหม่นะครับ อันนี้นะครับสิ่งที่เรามองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น PA sell เสร็จหลุดลงมาตรงนี้ได้ครับ เฝ้าระวังโซนเดิมครับ จุดที่เขามีโอกาสจะกลับขึ้นไปใหม่นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame day นะครับ มีโอกาสขึ้นมาติดแนวต้าน 1745 อีกรอบหนึ่งนะครับ โซนบริเวณนี้แข็งอยู่เนาะนะครับ แข็งอยู่นะครับ ถัดมาครับ มาดูในส่วนของตัว time frame H4 กันนะครับ time frame H4 กัน เป็นยังไงครับ time frame H4 นะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ จบเป็น PA เสร็จนะครับทำ PA อีกชุดหนึ่งนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ถึง TP กลับลงมาพักตัวครับ เบ็ดเสร็จขึ้นมา 2 วันประมาณ 60,000 จุดนะ นะครับ ประมาณ 60,000 จุด ครบ TPH ครบ TP Time Frame Day แล้วนะครับ ที่ 50,000 นะครับ ที่ 48,000 ถึง 50,000 นะครับ เต็ม TP Day แล้วนะครับ เต็ม TP Day แล้วนะครับ เต็ม TP Day แล้วนะครับ แต่ในลักษณะของตัว Time Frame H4 ที่เราเห็นนะครับกราฟยังเป็นลักษณะของการที่เป็นการมีแรง buy แต่ลักษณะแรง buy ที่พี่บอกคือการพักตัวนะครับ เฝ้าระวังครับ 1739 1745 นะครับ ถ้ายืนเหนือไม่ได้ เขาจะกลับตัวลงมานะครับ เขาจะกลับตัวเกิดเป็น PA sell นะครับ และพักตัวลงมานะครับ เพื่อสร้างกรอบในการ sideway นะครับ สร้างกรอบในการ sideway ซึ่งตอนนี้กราฟก็ยังอยู่ในระหว่างเส้น EMA อันนี้ครับคือกรอบ sideway ของ H4 นะครับ บริเวณ 1739 นะครับ 1739 1719 นะครับ 20,000 จุดนะครับ พอเล่นได้ก้ำแก้มก้ำแก้มนะครับ ได้ค่าขนมได้ค่ากาแฟแน่นอนนะครับ แต่รอ PA ให้ชัดเจนก่อนนะครับ รอ PA ให้ชัดเจนก่อน ถ้าเป็น PA sell นะครับ บริเวณตรงนี้ แล้วลักษณะของเส้นตรงนี้นะครับ เข้าสู่บริเวณโซน 70 นะครับ และเกิดเป็น PA sell sell ได้นะ แต่ถ้า RSI 14 ขึ้นมา แต่ไม่เกิดในลักษณะของ PA sell ห้ามสวนนะครับ ไม่ใช่เข้าโซน 70 ปุ๊บ sell ปั้ง sell ปั้งทุกต้านอย่างเงี้ย เจ๊งกระบงนะครับ ไม่เอาเนาะนะครับ ใช้ควบคู่กันไปนะครับ ระหว่างตัว PA แนวรับแนวต้าน แล้วก็ในส่วนของตัว RSI นะครับผม <coughs> ถัดมาครับ <coughs> มาดูในส่วนของตัว time frame H1 ครับในตัว time frame H1 เห็นไหมครับ พอขึ้นมาเสร็จ H1 เสร็จ วันนั้นมาถึงตรงนี้เสร็จจบ M30 นะครับ จบ M30 เสร็จเป็น pin แดงนะครับ กราฟก็ไหลลงมาเลยนะครับ ไม่ขึ้นไปรับเราเลยนะครับ ลงมาเป็นไงครับ ติดกลุ่มบริเวณแนวรับสำคัญนะครับ กราฟก็กลับขึ้นไปใหม่นะครับ กลับขึ้นไปใหม่นะครับ เรารอดูชัดๆครับ เห็นไหมครับโซนตรงนี้นะครับ ในอดีตที่ผ่านมาแข็งแรงเนาะนะครับ เป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับโซนบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับของตัว time frame H4 นะครับผม จุดที่เรามองครับ เรามองในกรอบนี้ที่ไม่เกิด PA นะครับ ที่ไม่เกิด PA เดี๋ยวตอนวันจันทร์นะครับ ประมาณ 10 โมง 11 โมงเดี๋ยวพี่หมีรอดูอีกทีนึงนะครับ ว่าในกรอบตรงนี้นะครับ สิ่งที่เขาเกิดการ sideway บริเวณเนี้ยเขาจะสร้างแนวรับแนวต้านย่อยเอาไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอ๋อวันก่อนมีคนถามว่าดูยังไง Divergence H4 ถูกไหมครับ ถ้าเรามองครับในส่วนของตัว RSI ที่เกิดขึ้นนะครับ กับตัวในส่วนของเส้นราคา เห็นไหมครับในการใช้เทรนนะครับในส่วนของเส้นราคาที่เกิดขึ้น เอาใหม่ไม่สวยนะครับมองเซตนี้ก็ได้นะครับมองเซตนี้ก็ได้ เป็นไงครับกราฟนะครับ กราฟสร้าง high ที่ต่ำลง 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 แต่ในทางกลับกันครับ RSI ครับ ยก low ที่สูงขึ้น ยก low ที่สูงขึ้นนะครับ ที่พี่หมีจะบอกในห้องเรียนเหมือนกันว่าไม่สบายใจกับ indicator ครับ RSI ของ H4 เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สนับสนุนแรง sell ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน ถูกไหมครับ มันไม่ได้เป็นเทรนขา sell ลงมา ให้เราแบบ มัน sell ลงชัดๆนะ อย่างเงี้ยโอเคนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จำเอาไว้เสมอนะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เกิด divergence นะครับ divergence ให้เรามองในส่วนของตัว H4 หรือว่า day ครับ หรือว่า day นะครับ H1 ใช้ได้ไหมใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีความน่าเชื่อถือมาก มันไม่แรงพอนะครับ มันจะแตกต่างจากตัว H4 นะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นแผนการเทรดในสัปดาห์หน้าคร่าวๆครับนะครับ ในวันจันทร์คร่าวๆนี้ก่อนนะครับ แต่คราวนี้สิ่งสำคัญเลยจะเตือนเช้าวันจันทร์นะครับ จะเตือนเช้าวันจันทร์อย่างหนึ่ง มาดูที่ปฏิทินข่าวครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค ข่าววันจันทร์นะครับ มีตอนบ่าย 3 โมงตรงนะครับ ที่พอเล่นได้นะครับ แล้วก็ตอน 2 ทุ่มเปิดตลาด ตอนทุ่มหนึ่งกับตอน 2 ทุ่มที่เปิดตลาดอเมริกาน่าจะเล่นได้นะครับ แต่สิ่งที่อยากให้เราเฝ้าระวังเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้นะครับในส่วนของ WHO นะครับ WHO ในที่นี้คือองค์การอนามัยโลกนะไม่ใช่ใครนะครับ ประกาศในส่วนของฝีดาษลิงนะครับ ฝีลิงนะครับ เป็นโรคติดต่อร้ายแรงนะครับ เป็นโรคที่สามารถแพร่ระบาดได้ มาฟอร์มเดียวกับโควิด-19 เลยครับ การประกาศตัวนี้นะครับ และอเมริกาก็ประกาศวันนี้ครับว่าตัวนี้ประกาศสภาวะฉุกเฉินเกี่ยวกับโรคติดต่อโรคนี้นะครับ เกี่ยวกับโรคติดต่อโรคนี้ แต่จริงๆแล้วมันมานานแล้วนะ มันเห็นกันตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์แล้วครับ แต่มาประกาศวันอะไร มาประกาศวันอาทิตย์นะครับ มาประกาศวันอาทิตย์นะครับ ประกาศวันศุกร์ดูสิ ตลาดหุ้นพังอะนะครับ ตลาดผันผวนกันน่าดูเลยนะครับ ถ้าเราเท้าความไปมองในอดีต ในแง่ของ fundamental เนาะ ปัจจัยทางด้านพื้นฐานที่เกิดขึ้น ตอนที่โควิด-19 มา ถ้าเราดู 3 ตลาดหลักนะครับ DXY นะครับ DXY นะครับ แล้วก็ในส่วนของ XAU นะครับ แล้วก็ในส่วนของ SET หรือตลาดหุ้นนะครับ ตลาดหุ้นเนาะ Stock พวกนี้นะครับ ตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ 2 ตัวนี้ร่วงนะนะครับ 2 ตัวนี้ร่วงลงมาเช็คแนวรับแล้วค่อยกลับขึ้นไปใหม่นะครับ เราค่อยกลับขึ้นไปใหม่นะครับผม อันนี้คือจุดที่เป็นห่วงเช้าวันจันทร์นะครับ กลัวกราฟจะสวิงพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าไม่สวิงมันก็จะนิ่งนะครับ นิ่งรออะไรครับ นิ่งรอลงนะครับ นิ่งรอนักลงทุนจะรอตลาดในการตัดสินใจนะครับผม สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ตัวนี้นะครับที่น่าห่วงนะครับ ตัวนี้ครับผม เขาประกาศมาแล้วแหละว่าเขาจะขึ้น 0.75% นะครับ 0.75% ซึ่งถามว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น่าเกลียด นะครับเอาจริงๆนะเป็นตัวเลขที่ไม่น่าเกลียดนะ 0.75% นะครับก็ถือว่านักลงทุนยอมรับได้แหละนะครับต่อให้เงินเฟ้อลดลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมองว่าโอเคตัวเนี้ยมันเป็นเบสที่พอทำได้แต่พอ มีโรคติดต่อเข้ามาอันนี้ดูดีๆ นะครับเป็นปัจจัยภายนอกที่จะส่งผลกระทบนะครับ มีโรคติดต่อเข้ามาลองดูทิศทางของลุงอีกทีนะครับว่าลุงจะ panic ไปทางไหน นะครับลุงจะ panic ไปทางไหนนะครับแต่ไฮไลท์ของมันก็คืออยู่ตัวนี้แหละครับ แล้วตกข้ามมามีในส่วนของ GDP อีกรอบนะครับอัตราการว่างงานซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับเรียกได้ว่าทั้งวันนะครับ ทั้งวันและวันสุดท้ายนะครับสัปดาห์สุดท้ายของการทำกำไรนะครับคือวันศุกร์ลองดูตารางข่าวสิครับวันศุกร์ วันข่าวแห่งชาตินะครับปกติศุกร์ก็หรรษาอยู่แล้วนะครับตารางข่าวเยอะขนาดนี้หรรษามากไปกว่าเดิมอีกหรรษาไม่พอครับเป็นแท่งสุดท้ายในการปิด time frame พี่หมีดูกันสิ เป็นแท่งสุดท้ายในการปิด time frame month ด้วยปิด time frame week ด้วยนะครับน่าจะบันเทิงกันพอสมควรเนาะสำหรับวันศุกร์นี้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่หมีขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับทุกคน